領域展開。ズクマミジュス。
สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมารีวิวเรียวเมน Sukuna แล้วก็จะมาสอนทำด้วยนะฮะแต่คลิปนี้เนี่ยอาจจะสอนทำแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะฮะอาจจะผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีลาบุฟเฟอร์คิงพีทขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็อย่างแรกที่เราต้องหาเลยก็คือชิ้นนี้ครับผมอ่ะไม่มีภาพประกอบแต่ขึ้นไปข้อความให้นะครับนะให้เราไปหาชิ้นนี้นะจากการตีบอสมาฮิโตะอ่ะแล้วก็วิธีการเชิญบอสมาฮิโตะให้เราไปที่เกาะอีเวนต์นะครับนี่มาที่เกาะอีเวนต์แล้วครับผมแล้วก็จากนั้นนับเราก็หา orb นับเป็น orb สีเขียวนับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมนี่ฮะให้เราหามาครับผม orb CURSE ครับนี่ฮะหาจากการตีมอนพวกนี้นะครับหามากี่ลูกก็ได้นะครับตามใจคุณผู้ชมเลยครับผมพอเราได้มาแล้วนะครับนะเราก็ไปที่เกาะตรงที่แบบว่าเสกบอสนะครับนี่ฮะตรงข้อความใหญ่ๆนะครับแล้วก็ไปได้เลยครับผม แล้วก็พอเรามาถึงแล้วนะครับนะให้เราเนี่ยเอา orb เนี่ยสีเขียวนะครับที่เราได้มาเนี่ยจากการตีมอนพวกนั้นนะครับแล้วก็เชิญบอสมาฮิโตะได้เลยครับผมตรงนี้นะแล้วก็จะมีบอสมาฮิโตะออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตีบอสมาฮิโตะเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะนี่ฮะบอสมาฮิโตะครับผมอ่ะพอมันตายแล้วมันจะมีโอกาส drop สิ่งนี้โอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะความยากเนี่ยความยากน่าจะระดับปาวานนะครับนะนะครับก็หาเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะ หามาหนึ่งอันก็พอครับคุณผู้ชม เอาละครับก็ชิ้นต่อไปเลยก็คือสมุดนะครับนี่ฮะจะเป็นสมุดแบบนี้นะคุณผู้ชมให้เรามาที่เกาะตึกตรงนี้นะฮะวิธีการหาสมุดนะฮะพอเรามาที่เกาะตึกตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็มาที่ตรงนี้ได้เลยมันจะมี monster ยืนอยู่นะครับเราก็จัดการพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop โอกาส drop อยู่ที่ 5% นะคุณผู้ชมเราก็หามาเลย1เล่มนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปเลยก็คือชิ้นนี้นะครับผมชิ้นนี้หาจากเกาะอีเวนต์นะครับนี่ฮะเกาะอีเวนต์ก็คือเกาะที่มันเป็นเกาะ rainbow นะครับ นี่ฮะเกาะที่มันเป็นสายรุ้งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ castle ก็คือหาจาก monster พวกนี้นะครับโอกาส drop เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมนะแล้วก็หาเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะเราหามาลูกเดียวก็พอครับผมเอาละครับก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือนิ้ว Sukuna ครับนี่ฮะ Sukuna finger ครับผมนี่ฮะ ซึ่งเราต้องใช้ประมาณ15อันครับผมแล้วก็คนในเฟซเขาบอกว่ามันไม่สามารถหาได้แล้วนะคุณผู้ชม นะฮะสมัยก่อนมันมีบอส Sukuna แต่ตอนนี้ Sukuna ไม่มีแล้วก็เขาบอกว่าหาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมต้องใช้ประมาณ15อันใครอยากได้ต้องหาซื้อหา trade เอาในกลุ่มเฟซนะครับผม ต้องเสียตังค์กันหน่อยครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันหาได้จากบอสมาฮิโตะหรือว่าไปสุ่มกล่องที่เกาะแรกเนี่ยใครที่แบบว่าได้จากการสุ่มกล่องตีบอสมาฮิโตะก็บอกกันด้วยนะถ้าเกิดว่ามันหาได้อยู่จะได้หากันนะครับผมจะได้สบายใจหน่อยนะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเราได้ครบทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มาที่ตรง Sukuna ตรงนี้ มาที่เกาะอีเวนต์นะครับมันจะมี NPC Sukuna นะครับแล้วเราก็ใช้เงินแลกครับผม นิ้ว Sukuna 15 อัน แล้วก็ตามด้วยสมุด 1 อัน แล้วก็ตามด้วย castle WOMB นะครับแล้วก็ตามด้วย orb สีเขียวนะครับนี่ฮะแล้วก็ตามด้วยตังประมาณเท่าไหร่เนี่ย 9,500 ล้านมั้งนะพอเรามีครบแล้วเราก็สามารถกดรับได้เลยมันจะเป็นพลังของ Sukuna ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพลัง Sukuna จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับ เอาละครับก็ขอบคุณรหัสจากบ๊อบบี้นะครับนี่ฮะคนนี้เนี่ยเขาเติม game pass มาเลยนะครับผมโอ้โหราคา 2,000 Robux นะฮะ2,500 โลโคตรแพงนะครับผมซึ่งมันจะเป็นพลังแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นผมจะรีวิวแบบสดๆเลยนะฮะการต่อยนะ การต่อยไม่มีนะครับกดคลิกจอไม่มีอะไรเลยนะครับเห็นไหม ไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ skill แรกเลยนะครับจะเป็นอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย skill แรกครับแบบเป็นการแบบต่อยลมนะครับนี่ฮะ เหมือนเป็นการใช้พลังหมัดต่อยไปข้างหน้าแบบนี้นะครับนี่ ซึ่งพลังไม่รู้ว่ากว้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับนี่ฮะ กว้างไหมมาดูกันนะครับนี่เฮ้ยก็กว้างอยู่นะ ระยะนี้ถึงมอนตัวนู้นนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะเราต้องไปทดสอบความแรงก่อน เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันดีกว่าครับนี่ฮะ โอ้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ฮะนี่คือท่าแรกครับผมนี่ โอ้โหแรงอยู่นะครับแล้วก็ต่อไป skill 2เลยนะจะเป็นยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เป็นการตัดคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ stun ด้วยนะครับ cooldown โคตรไวนะฮะนี่ เป็นการหยุดคู่ต่อสู้นะครับ โอ้โหโดนหลายตัวด้วยนะครับ นี่แล้วก็ใช้คู่กับท่าแรกนะผมไอตอนที่เราตัดเนี่ยเหมือนมันจะมีออร่าอะไรบางอย่างที่ดูชั่วร้ายมากเลย เนี่ยเห็นไหมออร่าชั่วร้าย คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ออร่าชั่วร้ายเลยนะครับนี่ เนี่ยมันจะมีดวงตาเนี่ยแล้วก็จะมีอักขระของ Sukuna นะครับโหอย่างเท่ครับผมอ่ะก็นี่ก็คือท่าที่1กับท่าที่2นะครับต่อไปก็คือท่า3ครับผม ท่า3เป็นไงมาดูกันครับ อุ้ยอะไรวะ เป็นการใช้ธนู ยิงไฟออกไปฮะอุ้ยแต่ท่านี้ไม่แรงเลยนะฮะ cooldown มันเร็วเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย cooldown ไวมากครับผม กี่วิวะประมาณ7วินะครับ โอ้ยแต่ว่ามัน cooldown ไม่ได้ไวหรอกครับแต่ว่าไอตอนชาร์จมันไวไอมันช้าไงมันก็เลยแบบทำให้มันก็เลยเหมือน cooldown ไวครับนะ นี่ฮะนี่คือท่าที่3ครับผมเป็นการยิงธนูนะฮะแต่ไม่ทราบว่าแรงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปก็คือท่าที่4ครับท่าที่4คืออะไรก็ไม่รู้มาดูกันครับผม โอ้ หุย โยยจินไกสกมัมมิคือ โอ้โหตัด เย็ดเข้ ตัดรัวๆนะฮะ แต่ตอนตัดนี่รู้สึกเบาไปนะเนี่ยนะนะฮะ โอเคนะครับผมได้ออฟมาด้วยนะครับ โอเคก็คือท่าที่4คือกลางอาณาเขตอารัมส่งซ่อนมานะครับผมแล้วก็ต่อไปท่าที่5โอ้เป็นการฮิวเลือดนะครับ ท่าที่5ฮิวเลือดครับแล้วก็ cooldown ไวด้วยนะครับสามารถฮิวได้เรื่อยๆเลยนะครับโอ้น่าจะมันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ Sukuna ไปสู้กับมาฮิโตะนั่นน่าจะมันน่าดูนะครับ นี่ skill นี่ถือว่าเท่นะครับคุ้มค่ากับการรอคอยนะโดยเฉพาะท่า2เนี่ยนะ คือดีตรงท่า2เนี่ยแหละครับผมท่า2แม่งโหดโหด นี่ส่วนท่า3อาจจะช้าหน่อย แต่มันยิงไกลนะครับโอ้โหยิงไกลนี่ท่าแรกก็แรงเหมือนกันครับผม ต่อไปครับอารัมส่งซ่อนมานี่ cooldown โคตรจะนานนะครับผมนะ นี่ ผมละเบื่อท่า3จริงๆเลย มันช้าครับผม นี่ โอ้โหใช้ได้นะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูท่าสุดท้ายกันใหม่นะครับท่าสุดท้ายเลยอารัมส่งซ่อนมาร มาแล้วฮะ
領域展開。
นี่ ตัดไปตัดไปแต่ตอนตัดไม่ stun แต่เราสามารถใช้ skill ได้ตอนอยู่ในอาณาเขตนะครับนี่ ตัดรัวๆเลย โอ้โห ทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งเท่นะครับโอ้โหนี่ฮะนี่ก็คือพลังของเรียวเมน Sukuna นะครับผมโอ้ใช้ได้เลยนะครับราคา 2,000 Robux นะครับนะส่วนวิธีทำก็คือก็งงตรงไอ้นิ้วนี่แหละหาไม่ได้จริงหรือเปล่านะก็ใครที่ได้ก็บอกกันด้วยนะครับผมหรือมันอาจจะหาไม่ได้จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาละครับคลิปนี้ขอบคุณบ๊อบบี้มากที่ให้รหัสยืมรีวิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบเลยแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า